เบอร์กามอสครับ
เบอร์กามอส
เบอร์กามอสนะครับผม เป็นเกม
ศึกอวัยวะ
ศึกอวัยวะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ดวลเลยครับ
หัวไหล่
หัวไหล่เท้า
หัวไหล่เท้าสะดือ
หัวไหล่เท้าสะดือมือ
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขน
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขนขา
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขนขาลิ้น
หัวไหล่ เท้าสะดือมือ แขนขาลิ้นเหงือก
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขนขาลิ้นเหงือกหู
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขนขาลิ้นเหงือกหู นิ้ว
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขนขาลิ้นเหงือก หูนิ้วจมูก
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขนขาลิ้นเหงือก หู นิ้วจมูกปาก
หัวไหล่เท้าสะดือมือแขนขาลิ้นเหงือกหูนิ้วจมูกปากคอ
หัวไหล่เท้าสะดือมือ แขนขาลิ้นเหงือกหูนิ้วจมูก ปาก ตับ ขอโทษ
เอาละครับพลาดไปครับยังขาดอยู่ใช่ไหมครับขาดอะไรครับ ขาดคอนะครับข้อนี้รอบนี้นะครับคุณเจนจิราพลาดไปนะครับ
ครับ
แสดงว่าคุณคำรณก็ได้1คะแนน นำไปแล้ว
นำไปแล้วนะครับได้เปรียบแล้วนะครับเกมต่อไปคุณคำรณต้องชนะถึงจะผ่านเข้าไปชิงเงินแสนนะครับแต่เราต้องตีตื้นอีกเกมหนึ่งให้ได้เพื่อเสมอกัน 1-1 นะครับตอนนี้เราจะให้คุณเจนจิรานั้นเลือกแผ่นป้ายก่อนคุณเจนจิราจะเลือกแผ่นป้ายแผ่นไหนดีครับ
KFC ค่ะ
KFC ครับเป็นเกมอะไร
FC
ผลไม้รวมมิตร
ผลไม้รวม
อันนี้ก็ไม่ยากครับ
ครับ
เป็นการต่อยอดแล้วก็นั่งตรงนี้ที่เดิมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชื่อผลไม้นะครับผม
ครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว <coughs> ด่วนเลยครับ
มังคุด
มังคุดละมุด
มังคุดละมุดพุทรา
มังคุดละมุดพุทรา มะละกอ
มังคุดละมุดพุทรามะละกอมะม่วง
มังคุดละมุดพุทรามะละกอมะม่วง มะพร้าว
มังคุดละมุดพุทรามะม่วงเอ้ยมะละกอมะม่วง
มีเอ้ยด้วย เอ้ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเชิญลงมาข้างหน้าดีกว่าครับ
โอ้โห แม่
และแล้ววันนี้ครับสัปดาห์นี้ใครครับคุณกิฟต์
ครับสรุปแล้วนะครับคุณคำรณครับได้เป็น
เจ้าเดือจากนักจำประจำสัปดาห์นี้ครับ
ไม่ ผมเองก็ตื่นเต้นแทนคุณเจนจิราไปด้วย
ก็คุณเชียร์แต่ผู้หญิงนะสิ
เข้าใจว่าเขา
มากี่ครั้งกี่ครั้งเชียร์แต่ผู้หญิงชอบผู้หญิงนะสิ
อ้าว
แล้วใช่ชอบผู้ชายเหรอวะ
ถ้าผมบอก <laughs> ได้ชอบผู้ชายแล้วคุณบ๊วย
ผมก็งงอยู่เนี่ยผมคุณ
แล้วคุณชอบผู้ชายผู้หญิง
พ่อผู้ชาย
ก็สรุปแล้วนะครับน่าเสียดายนะครับคุณเจนจิราแต่วันนี้ครับคุณเจนจิราจะได้เงินรางวัลกลับบ้านไป 10,000 บาทครับ ขอบคุณมากนะครับ
และในรอบหน้านะครับคุณคำรณของเราจะเข้าไปชิงเงิน
ครับ
100,000 บาทจะต่อสู้ระหว่างใครครับคุณกิฟต์
ระหว่างคุณคำรณนะครับกับพ่อค้าแม่ค้ารอบชายหาดบางแสนจะสามารถชิงเงิน100,000ไปได้หรือไม่สักครู่กลับมาพบกันครับ แสนกับคุณคำรณนะครับตอนนี้เรามาลุ้นโชค ครับก่อนที่จะไปลุ้นเงินแสนกับคุณคำรณนะครับตอนนี้เรามาลุ้นโชคอร่อยจากขนมทอดกรอบตราไก่ย่างและหมึกย่างอร่อยยั่วปากหอมยั่วใจแจกบัญชีเงินฝากมูลค่า 4,000 บาททุกสัปดาห์ครับ
และวันนี้ครับคุณคำรณนะครับจะมอบโชคให้กับทางบ้านดูสิครับว่าเงินบัญชีเงินฝาก4,000 บาทจะเป็นของใครนะครับ
ครับ จับขึ้นมา1ชิ้นส่วนนะครับ
พร้อมนะครับ อ๊บ
อ้าวได้แล้ว
ได้แล้วครับเป็นไก่ย่างนะครับ
เป็นไก่ย่างนะครับผู้โชคดีก็คือคุณอุ้มทะลือจากจังหวัดน่านครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณอุ้มนั้นจะได้เงินเพิ่มขึ้นเป็น 8,000 บาทหรือเปล่านะครับ
โอ้โหเป็นไก่ใบเตยนะครับน่าเสียดาย
โอ้โห น่าเสียดายครับเป็นไก่ย่างใบเตยนะครับสรุปว่าคุณอุ้มทะลือจากจังหวัดน่านนั้นก็ได้บัญชีเงินฝากมูลค่า 4,000 บาทครับ
4,000 บาทไป
สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีชุดกิฟต์เซตนะครับเป็นขนมครับทอดกรอบจากไก่ย่างและหมึกย่างมอบให้กับคุณคำรณไปรับประทานที่บ้านนะครับ
อร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
ครับ กติกาง่ายๆครับเพียงแต่ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นส่งซองเปล่าผลิตภัณฑ์ไก่ย่างหรือว่าหมึกย่างนะครับทุกรสทุกขนาดและก็เขียนชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนนะครับส่งมาที่รายการยุทธจักรนักจำตู้ปน254ปนจคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพ10240 ครับ
10240 ครับ
สนับสนุนโดยขนมอบกรอบตราไก่ย่าง อร่อยยั่วปากหอมยั่วใจ
เอาละครับหลังจากที่คุณคำรณนะครับ